ครับสวัสดีครับผม ไก่กู้ภัย 478 สว่างประทีปครับหรือนายถาวรโตเกตครับผม ก็ สงกรานต์นี้ก็ขออวยพรให้ประชาชนทุกท่านที่ว่าเดินทางกลับบ้าน ตามภูมิลำเนาต่างๆในแต่ละจังหวัดก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยแล้วก็ใช้รถใช้ถนนอย่างด้วยความระมัดระวังครับผมถ้าเกิดว่าท่านง่วงหรือว่า ก็ขอให้พักผ่อนสักนิดนึงหรือว่าถ้าเกิดว่าเมาก็ไม่ต้องขับรถครับผมเพราะเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ครับผมคือพี่น้องอาสากู้ภัยทุกท่านก็ที่ ประจำอยู่ตามจุดต่างๆหรือหน่วยงาน เจ้าที่ทหารตำรวจหรือว่าปภเนี่ยที่อยู่ตามจุดบริการประชาชนเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย เดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วขอให้อาสาทุกท่านคือ ช่วยเหลือประชาชนด้วยความ ยินดีครับผมครับผมขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับบริเวณช่วงของโค้งหมูมะนาวที่ชาวบ้านแถวนี้เขาตั้งชื่อให้นะครับบอกว่าจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับเพื่อมาดูจุดเสี่ยงของในที่รับผิดชอบของมูลนิธิสัมภราเชนครับวันนี้เรามาเจอกับพี่โอเหมือนเดิมครับสวัสดีครับพี่โอครับเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับครับผม
วันนี้มาหาพี่อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากมีคนบอกมาอีกแล้วว่าในเขตพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับคราวที่แล้วเราไปกันที่วงเวียนอัมพวา
ครับ ครับ ครับ
นะครับคราวนี้เราก็มีคนบอกว่าตรงโค้งหมูมะนาวที่ชาวบ้านเขาตั้งชื่อให้เนี่ยอันตรายเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
พี่โอวันนี้พาเราไปดูอีกจุดนี้อีกทีนึงครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ
ได้นะฮะก็คือตรงนี้เขาเรียกว่าชาวบ้านเขาตั้งว่า ยูเทิร์นหมู่มะนาวนะครับ
ครับผม
จะเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างจะบ่อยที่สุด
ครับ
อุบัติเหตุส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นเนื่องจากรถมันมาทางตรงแล้ววิ่งมาเร็วครับแล้วคนกลับรถไม่ทันระวังก็เกิดอุบัติเหตุตรงนี้
ครับ ครับผมตรงนี้เป็นอุบัติเหตุที่ถี่ไหม
ครับ ก็ค่อนข้างจะมีอาทิตย์ละครั้งสองสามครั้งครับ
อาทิตย์ละครั้งถ้าเทียบกับที่วงเวียนอัมพวากับตรงนี้
ครับวงเวียนเยอะกว่า
วงเวียนเยอะกว่านะครับ
วนเวียนค่อนข้างจะเยอะกว่า
เรียกว่าตรงนี้ว่ารองลงมาเป็นอีกจุดหนึ่งส่วนใหญ่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับค่อนข้างจะรุนแรงไหมตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับ รุนแรงนะครับค่อนข้างจะรุนแรงครับเพราะว่าส่วนมากชนนะก็หนัก
ครับ
ผู้บาดเจ็บก็อาการสาหัสพอสมควร
การสาหัสพอสมควร
ครับผม
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเหมือนเดิมกล
ก็ช่วงเหมือนเดิมช่วงกลางคืน
างคืนนะครับวันนี้กลางคืนนะครับวันนี้เรา
ครับผม
ถามพี่โอนะครับคราวที่แล้วเราคุยพี่โอคนเดียว
ครับ
นะครับวันนี้เดี๋ยวคุยกับน้องคนอื่นบ้างนะครับ ว่าเคยมาปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะครับอ่ะน้องอุดมนะครับเป็นยังไงครับเคยมาช่วยเหลือคนเจ็บตรงนี้บ้างยัง
ครับ เคยเกือบทุกเคสครับ
ครับเกือบทุกเคสไหนลองเอาสัก เคสหนึ่งครับ
เอาเคสล่าสุดก็มีอุบัติเหตุนะครับ
ครับผม
ที่ว่ามอเตอร์ไซค์ กลับมานะครับแล้วมีรถกระบะสวนมาก็การชนกันตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็ บาดเจ็บก็พอสมควรนะครับ
บาดเจ็บพอสมควรนะครับอันนี้เราก็มาช่วยเหลือนะครับนำส่งโรงพยาบาลตามปกติที่เราเคยปฏิบัติหน้าที่กันนะครับส่วนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กู้ชีพเนี่ยของมูลนิธิสัมราเชนเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างน้องอุดมเนี่ยนะครับผ่านการฝึกอบรมในเรื่องของ EMT นะครับ EMTB คือเป็นการฝึกอบรม110 ชั่วโมงมาแล้ว
ครับ
นะครับก็เรียกว่ามีความรู้ความสามารถเลยนะครับในการช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บอยากให้น้องอุดมฝากถึง คนที่มาช่วยเหลือหน่อยนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเราไม่ค่อยได้คนที่ติดตามรายการเราเนี่ยหลายๆท่านอยากรู้นะว่าเวลาไปช่วยเหลือเนี่ยอย่างใครขับรถผ่านมาอยากช่วยเหลือ แนะนำเขาหน่อยครับว่าเขาจะช่วยเหลือยังไงในเบื้องต้น
ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีความรู้นะครับก็
ครับ
ผมว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่มีความรู้ก็ในเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บก็พยายามอย่าไปถูกต้องเนื้อตัวเขานะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเกิดรถเยอะๆก็ช่วยกันจราจรโบกรถไปนะครับเพื่อ
ครับ
ให้เจ้าหน้าที่ที่มีความสามารถชำนาญการมาเคลื่อนย้าย support ผู้ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็เคลื่อนย้ายอย่างถูกต้องเขาจะไม่เจ็บ ตัวมากไปกว่านี้
ครับผมนี่ก็เป็นน้องอุดมนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับ ในระดับขั้นพื้นฐานนะครับก็เป็นถ้าเรียกกันทางภาษาศัพท์ทางเทคนิคก็คือ EMTB นะครับมาถามน้องผู้หญิงกันบ้างนะครับเป็น EMTB เหมือนกันนะครับก็เป็นน้องที่มาช่วยงานของมูลนิธินะครับ
ใช่ค่ะ
เคยมาช่วยคนเจ็บตรงแยกนี้บ้างหรือยัง
เคยค่ะเคยนานแล้วค่ะพอดีอะหนูทำเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาล
อ๋อเป็นพยาบาลอยู่ด้วย
ก็คือใช่ค่ะแล้วก็คือยามว่างอะค่ะมาทำตรงนี้
ครับ ครับ
ก็เหมือนกับเราทำบุญให้ด้วยอะค่ะแบบเออช่วยเหลือคนเจ็บอะ
ครับ อ๋อนะครับ
ประมาณเนี้ยค่ะ
ก็เคยมาแล้วก็เอาเวลาว่างจากการทำเป็นพยาบาลวิชาชีพ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเป็นพยาบาลวิชาชีพก็ออกมาช่วยๆกันนะครับงั้นความรู้คงไม่ต้องถามเยอะนะคงต้องมีเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะพร้อมแบบว่าเออขอช่วยเหลือคนเจ็บก็พอค่ะ
อ๋อช่วยเหลือปัจจุบันทำอยู่ที่โรงพยาบาลทำอยู่วอร์ดไหน
ถึงไหนแล้ว
เป็นห้องเด็กอ่อนค่ะ
อ๋ออยู่ห้องเด็กอ่อน
เขาเอารถเข้าเก็บเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อผมยังไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าจะอยู่ห้องเด็กอ่อนหรืออยู่ในระบบ ER นะครับหรือว่าอยู่ SEMS ทุกคนมีความสามารถอยู่แล้วถ้าเป็นพยาบาลวิชาชีพนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณน้องมากนะครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่หลายๆคนเคยบอกว่าอันตรายจริงๆนะครับคราวนี้เรามาถามน้องๆที่เป็นอาสาสมัครกันบ้างนะครับน้องอาสาสมัครสวัสดีครับน้องครับชื่ออะไรครับ
ค่ะ
ชื่อนุครับ
ชื่อนุนะครับทำงานเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิสัมภาระเชนนานหรือยัง
นานแล้วครับ
นานแล้วนะครับเคยออกช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุตรงจุดนี้บ้างหรือยังครับ
เคยแล้วครับ
ครับไหนลองเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึงครับ
ก็เป็นเหตุการณ์เดียวกันครับกับคนอุดมครับ
ในกัน ครับผม
มาด้วยกัน
เอามากันน้องอุดมเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ในลักษณะของเราตอนนี้ คนที่ไทยเราเห็นหลายๆสีนะครับอย่างน้องใส่เสื้อแดงนี่เป็นระดับไหนแล้วครับจะเป็นของอาสาสมัคร
เป็น ระดับ FR ครับ
ระดับ FR นะครับก็คือในระดับของขั้นพื้นฐานในการรับส่ง refer ของผู้ป่วยนะครับก็ยังไม่ถึงกับ พี่อุดมนะครับพี่อุดมเขาเป็นในระบบของ EMTB ไปแล้วนะครับเราก็ต้องคอยรอนะครับ
ใช่ ครับ
มีความตั้งใจมั้งไหมว่าเดี๋ยวเราไปฝึก110เหมือนพี่เขา
มีครับอยาก
มีความตั้งใจนะ
ใช่ครับ
ครับผมโอเคอย่างน้อง ก็บอกว่ามีความตั้งใจนะเดี๋ยวไปฝึก110กันจะได้มาช่วยพี่เขานะครับ ไม่ยากนะ110แป๊บเดียวเดี๋ยวได้อีกแล้วครับสบายๆสำหรับพี่ชัดชัย
ครับ
คราวที่แล้วเราคุยกับพี่ชัดชัยไปนะครับเราก็ไม่ได้ถามว่าถ้าระดับในเสื้อเหลือง
ครับเป็นหัวหน้าชุดครับ
นะครับ หัวหน้าชุดนะครับ
ครับ
ก็เราจะแบ่งก็คือมีอยู่3สีนะครับก็มีสีแดงนะครับ
ครับผม ครับ
เป็นสีเหลืองก็อยู่ในระดับหัวหน้าชุดแล้วก็น้องใส่เสื้อสีขาวก็เป็นในเรื่องของกู้ชีพในระดับขั้นพื้นฐานนะครับหรือ
ครับ
ที่เราเรียกกันในภาษาศัพท์ทางเทคนิคก็
EMTB ครับ
EMTB นะครับซึ่งเป็นผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมในการ ฟื้นคืนชีพหรือการช่วยปฐมพยาบาลในขั้นต้นในระดับพื้นฐานนะครับคือถ้าเรียกกันง่ายๆคือ110
ครับ
ชั่วโมงนั่นเอง
ครับ
นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากนะครับโดยเฉพาะเนี่ยครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะมีรถนะครับกับรถตรงเนี้ยนะครับในช่วงที่เรากำลังบันทึก เทปนี้อยู่นะครับมีรถหลายๆคันเนี่ยครับกับรถตรงจุดนี้นะครับลักษณะของจุดกลับรถเนี่ยค่อนข้างจะเป็นวงแคบนะครับถ้าเกิดเราใช้ความเร็วมาในช่วงของทางตรงจากวงเวียนอัมพวานะครับที่จะมุ่งหน้าไปทางด้านกรุงเทพมหานครจุดตรงนี้นะครับถ้าเกิดมีการกลับรถและใช้ความเร็วมาจากวงเวียนอัมพวานะครับก็จะ อันตรายพอสมควรนะครับส่วนทางด้านฝั่งที่มาจากกรุงเทพมหานครและจะมุ่งหน้าไปทางวงเวียนอัมพวาก็เป็นเส้นทางตรงนะครับใช้ความเร็วได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวถ้ากับมีใครมากลับรถจุดนี้เหมือนกันนะครับก็บอกว่าอันตรายนะครับอย่างรถที่กำลังมาเนี่ยครับมาด้วยความเร็วอย่างเงี้ยนะครับพอถึงวงเวียนนะครับเขาก็จะกลับรถนะครับดูลักษณะของการกลับรถเนี่ยนี่คือ รถประชาชนทั่วไปนะครับที่วิ่งผ่านบริเวณวงเวียนเนี่ยครับเนี่ยลักษณะเนี่ยครับเขาก็ต้องนะครับ ตีวงแคบมากนะครับและเสียงเนี่ยจะดังอยู่แล้วเพราะว่ารถเขาตีวงแคบนะครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับส่วนทางเรื่องของการช่วยเหลือนะครับคราวที่แล้วเรามาที่จังหวัดสมุทรสงครามครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็มาพบกับเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิสัมภราเชนนะครับครั้งหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับวันนี้ต้องบอกว่านี่ก็คืออีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเสี่ยงและต้องใช้ความระมัดระวังเหมือนเดิมครับวันนี้พี่โอ
ครับผม
ก่อนจะจากกันพี่โอฝาก เหมือนเดิมนะครับส่งท้ายฝากถึงผู้ที่ใช้ยานพาหนะต่างๆนะครับที่ขับในช่วงกลางค่ำกลางคืนหรือบอกถึงความปลอดภัยให้กับผู้ที่ใช้เส้นทางนิดหนึ่งครับ
ก็คืออยากจะฝาก ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับว่าเดินทางมาที่สมุทรสงครามเนี่ย คือ มาได้สบายเลยครับเส้นทางก็สะดวกจากกรุงเทพมา60กว่ากิโลเอง
ครับผม
แต่คืออยากจะฝากเตือนว่าขับรถให้มีความระมัดระวังนิดนึงเนื่องจากเมืองสมุทรสงครามเป็นเมืองแคบรถค่อนข้างจะเยอะ
ครับ ครับ
ในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยรถจะมาตลาดน้ำยามเย็นเนี่ยค่อนข้างจะสูง
ครับผม
ก็ฝากเตือนว่าขับรถ ให้มีความระมัดระวังนิดนึงปลอดภัยไว้ก่อนครับ
ครับผม ขอพี่ ชัดชัยฝากอีกเพิ่มอีกนิดนึงครับในเรื่องของการไปพบเหตุต่างๆพบอุบัติเหตุขอความช่วยเหลือครับเบอร์ติดต่อครับ
ก็คือแจ้งถึงประชาชนทั่วไปนะครับเป็นพลเมืองดีนะครับถ้าเกิดไป วิ่งผ่านไปเจออุบัติเหตุมาเนี่ยก็ให้โทรศัพท์ไปที่1669ครับ
ครับผม
กู้ชีพ ทั่วประเทศครับใช้เบอร์นั้นใช้เบอร์นี้ครับ1669
ครับผม ครับผมส่วนของมูลนิธิสัมปราเชนจุดรับผิดชอบ ในวงในพื้นที่นะครับเอาพื้นที่ของจุดของมูลนิธิสัมปราเชนก่อนครับมีจุดไหนถึงจุดไหนกันบ้างครับ
ครับ ก็คือพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยกู้ภัยสัพพราเชนะครับก็คือจะรับผิดชอบตั้งแต่อำเภอเมืองอำเภออัมพวาและอำเภอบางที3อำเภอครับ
ครับ ครับผมก็3จุดนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่โอเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอบใจน้องๆทุกคนเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลแล้วก็มาบอกถึงผู้ที่ใช้รถใช้ถนนกันด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เราเดินทางกันมานะครับซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่2ส่วนจุดอื่นนะครับหรือจุดไหนที่มีจุดเสี่ยงนะครับยังคงแจ้งมายังสถานีว2ว8ทันเหตุทั่วไทยทางสถานีโทรทัศน์OneRescueTV เตือนภัยกันได้นะครับวันนี้ต้องบอกว่าต้องลากันไปก่อนครับเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นๆนะครับในวันต่อไปกันครับว่าจะมีจุดไหนที่ยังเป็นจุดเสี่ยงที่เรายังต้องระวังกันต่อไปวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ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  ครับตอนนี้ก็อยู่กันที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับบริเวณวงเวียนอัมพวานะครับเรามาดูจุดเสี่ยงอีกหนึ่งจุดนะครับตอนนี้ผมอยู่กับหัวหน้าชุดของมูลนิธิ
สัพพราเชน
สัมปราเชนนะครับซึ่งขณะนี้ผมอยู่กับคุณพี่ชัดชัยนะครับสวัสดีครับคุณพี่ชัดชัยครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับตรงนี้เป็นวงเวียนที่เรียกว่าวงเวียนอัมพวา
ใช่ครับ
นะครับจากทิศทางครับตรงไหนจากไปทางไหนถึงจะมาทางนี้ได้ครับ
ก็คือถ้ามาจากเมืองครับ
ครับ
เมืองสมุทรสงครามก็ วิ่งมาถึงวงเวียนเนี่ยประมาณ6 กิโลครับ
ครับผม
แล้วก็วิ่งเลยไปก็ไปอำเภอดำเนินสะดวกไปเข้าราชบุรีได้ครับ
ไปราชบุรีนะครับและส่วนทางมาจากทางด้านนู้นมาจากไหนครับ
ครับผม มาบ้านนู้นก็คือเราจะข้ามไปฝั่งภูมิลินทร์ครับฝั่งภูมิลินทร์ไอ้นี่สะพานนี้สะพานพระศรีสุริเยน
ครับ
ข้ามไปฝั่งภูมิลินทร์แล้วก็วิ่งไปทางวัดบางกุ้งไปออกลาดลีได้เช่นเดียวกันครับ
ครับ พี่ชัยครับตรงเนี้ยเห็นมีคนบอกว่าเกิดอุบัติเหตุกันบ่อยครั้ง
ครับ
นะครับในช่วงของวงเวียนอัมพวาเนี่ย
ครับผม
มันส่วนใหญ่ตรงช่วงไหนครับที่ว่าเป็นอุบัติเหตุกันบ่อยๆเลยในวงเวียน
ก็คือส่วนมากรถจะมาทางนู้นนะครับ
ครับ
วิ่งเร็วครับพอวิ่งมาปุ๊บเนี่ยคือเขาไม่เข้าโค้งก็จะเกยวงเวียนขึ้นมาอย่างล่าสุดเนี่ย
ครับ
มันมีเหตุไว10ตรงนี้ครับตรงป้ายเสาไฟฟ้าเนี่ยมีผู้เสียชีวิต1ราย
ครับ ครับ
เป็นรถเก๋ง
ส่วนใหญ่คนในพื้นที่หรือว่าคนต่างถิ่นมาอุบัติเหตุ
ส่วนมากคนในพื้นที่
คนในพื้นที่
ครับผม
พี่ราเชนพานิดนึงครับว่าตรงไหนที่ว่า ลักษณะของโค้งหรือว่าลักษณะของพื้นผิวการจราจรหรือเปล่าหรือว่าเป็นการที่ขับรถเร็วแล้วบังคับรถไม่อยู่ นะครับพี่ราเชนพาผมดูนิดพี่พาผมดูนิดนึง
คือจริงๆแล้ววงเวียนตรงนี้มันเป็นวงเวียนสร้างใหม่นะครับสร้างมาได้ประมาณ2
ครับ
ปี
2 ปีแล้วครับ
ครับ2 ปีแล้วทีนี้ส่วนมากเกิดอุบัติเหตุมันจะเกิดช่วงบริเวณแถวนี้ค่อนข้างจะบ่อย
ครับในช่วงตรงนี้เยอะนะ
ช่วงนี้ครับเพราะว่าทางนี้มันเป็นทางโค้งและทางตรงเข้ามา
ครับ
มันจะเกิดวงเวียนมันจะเกิดอุบัติเหตุช่วงนี้ส่วนมากที่จะเจอเนี่ยคือ พอมันเข้าวงเวียนแล้วมันหลุดโค้งไปครับ
ครับ
มันไม่เข้าโค้ง
เราไม่เข้าโค้ง
ครับผม
ส่วนโดยความถี่ของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
เยอะขนาดไหนครับ
เยอะขนาดก็คือค่อนข้างจะเยอะครับส่วนมากอุบัติเหตุจะเกิดช่วงประมาณตั้งแต่3 ทุ่มเป็นต้นไป
3 ทุ่มต้นไป
3-4 ทุ่มนะช่วงดึกๆเนี่ย
เพราะว่าตรงจุดเนี้ยถ้าเป็นในช่วงของเป็นช่วงของกลางวันเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยว
ตรงจุดนี้เป็นจุดเสี่ยงมากเลยครับ ใช่ครับเสาร์อาทิตย์ใช่ครับ
เดินทาง โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ครับ
นะครับ โดยเฉพาะเกิดเหตุเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับอุบัติเหตุที่เกิดเนี่ย ถึงกับขั้นเสียชีวิตเนี่ยตรงนี้เคยมีหรือยัง
มีแล้วครับบริเวณมุมนั้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาเดินไปดู
ครับฝั่งนู้นนะครับ
บริเวณมุมนั้นนะครับ คือจะเกิดจะ ล่าสุดเนี่ยประมาณเมื่อ2 เดือนที่แล้ว
ครับ
รถน่ะมันวิ่งมา แล้วปุ๊บว่าพอเขาเจอวงเวียนพอเจอนี่แล้วเขาหักซ้ายครับ หักซ้ายก็คือไปพลิกคว่ำอยู่ตรงเสาไฟฟ้าต้นนู้น เสาไฟฟ้าต้นนู้นครับ
ครับ
พลิกคว่ำก็คือผู้เสียชีวิต1 ราย
ครับ
บาดเจ็บประมาณ2 รายครับ
ครับผม
ครับ
ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเสี่ยง
จุดเสี่ยงมากเลย
ถ้ามาจากทางด้านนู้นอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นทางโค้งเนี่ยนะครับถ้ามาจากด้านนู้น นะครับที่ว่ามาจากทางอัมพวา
ใช่ครับ
ทางตลาดน้ำที่จะมุ่งหน้าเข้ามาทางด้านของวงเวียน
ครับผม
ตรงนี้เคยมีบ้างไหมฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นแล้วครับ
ครับ
คือจริงๆในรอบบริเวณวงเวียนเนี่ยมีทุกมุมของถนนเลยครับ
ครับ
อุบัติเหตุเกิดทุกมุมเลย
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าความรุนแรงมันจะฝั่งแต่ผมมองว่าความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นมาประจำเนี่ยฝั่งนี้จะมารุนแรงกว่าครับ
ความรุนแรงกว่า
เพราะเนื่องจากถนนเนี่ยมันวงเวียนจะกินมาด้านนี้มากกว่าถ้าเรามองจากตรงมุมนี้จะเห็นว่าถนนเนี่ยมันเหมือนตรงมาเลยครับบางทีคนวิ่งมาเร็วแล้ว ไม่คุ้นวงเวียนเกยวงเวียนขึ้นมา
ครับ แล้วก็ทางด้านของทางมูลนิธิเองนะครับ
ครับผม
โดยทางด้านของกลุ่มน้องๆเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับที่ดูแลคือจุดนี้คือจุดที่เราดูแลกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
เป็นจุดรับผิดชอบของหน่วยกู้ภัยสัมปราเชเลยครับ
ครับของสัมภาระเชนนะครับมีรถกู้ภัยเนี่ยอยู่ประมาณสักกี่คัน
ปัจจุบันที่ลงทะเบียนอยู่ประมาณ20 คันครับ
20 คันนะครับแล้วก็น้องๆประมาณสักกี่คน
ครับผม น้องๆอาสาสมัครที่อยู่ในทะเบียนก็ประมาณ195 คนครับ
195 คนนะครับเราคือส่วนใหญ่ก็เป็นจิตอาสาอาสาสมัครเป็นส่วนใหญ่
ครับ ใช่อาสาสมัครมาด้วยใจครับ
นะครับมาด้วยใจก็คือไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรก็เรามาช่วยกันนะครับ
ครับผม